นะไลฟ์ไลฟ์เหมือนไลฟ์แต่ไม่รู้ว่าไลฟ์หรือเปล่าอ่ะก็คือจะเป็นวิดีโออ่ะ ตอนนี้เราสองคนก็นะ มาจาก parking แล้ว ก็มาเดินเล่นในในเมืองดูสิผู้คนเยอะแยะเลยอ่ะ เห็นไหม คนเยอะมาก จริงๆแล้วมันเยอะกว่านี้แหละ แต่ว่าตอนนี้มันเย็นแล้ว เขาก็เลย <laughs> เริ่มเข้าไป หา จับจองร้านอาหารหรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะคะ คนก็ช้อปปิ้งกันนะเนาะเนี่ยสองคน ก็มาเดินผู้ชายเขาอยากจะมาซื้ออะไรของเขาก็ไม่รู้อาจจะเป็นกางเกงขาสั้นที่เขาเห็นเอาไว้อะเล็งเอาไว้อะนะวันนั้นก็ไม่มีเวลาช้อปปิ้งมาทานข้าว พอดีร้านมันปิดเห็นเขาโชว์ไว้ที่หน้าช็อป ก็ก็ดูชิคอะค่ะมันเป็นกางเกงขาสั้น อ่าช่วงซัมเมอร์เขาก็อยากได้ด้วยสิคนเยอะแยะเลยเห็นไหม คนเยอะมากเลยค่ะ ร้านรวงที่นี่ก็ไม่ได้ ไม่ได้เยอะมากหรอกแต่ว่าก็ เปิดทุกร้านค่ะ ช่วงนี้มันเป็นช่วง holiday เนาะนะดูสิ ที่รัก darling you happy?
Yes, of course.
See, he happy because he want to shopping. Shopping day for him today, okay? No problem. He works so much. He can shopping. Why not? เนาะ เนี่ยเราก็มาเดินเล่นเดินเล่นกัน มีคาฟูก็เปิดด้วยเห็นไหม คาฟู open อก
Yes, yes.
อ่า see every shop today open จริง ๆ แล้วจริงๆมันเป็นวันชาติเขาจะปิดนะส่วนใหญ่แต่ว่าโซนโซนทะเลเนี่ยเขาจะเปิดค่ะ เขาก็จะเปิดเพราะว่า นักท่องเที่ยวค่ะนักท่องเที่ยวเยอะ เขาก็จะขายของขายดิบขายดีช่วงนี้แหละ ถ้าเกิดไม่เปิดช่วงนี้เขาก็จะไม่ได้เงินช่วงไหนแล้วเนาะเนาะเหมือนเราเวลาเราเราทำธุรกิจอะเราก็อยากได้เงินไงเห็นไหมสิ อ่าสิอ่าสิ thank you <laughs> he enjoy อ่ะสิ for my video อกอ่ะสิอ่าสิ here I don't know where he come from อ่ะ I didn't ask where <laughs> ไม่รู้ไม่เข้าใจไม่ได้ยิน ไม่รู้ what he say ตอนนี้นะ If you see your shop, you tell darling I gonna stop.
Straight ahead.
โอเค เนี่ยดูสิคนเยอะมากเลย ก็นะ ใครๆเขาก็อยากไปช้อปปิ้งนะ ดูสิโอ้
Oh, yes, thank you.
yes, <laughs> I'm happy when I see people laugh and smile. Nice. Yeah. เห็นไหมล่ะ ตอนเนี้ย มันมีความสุขมากเลยอ่ะ เวลาเราไม่ทำงานอ่ะ เข้าใจป่ะ มันเหมือนมันหยุดอ่ะมันหยุดอ่ะ เราทำงานมาเยอะอะเนาะ เราก็อยากพักผ่อนอ่ะ มาเดินเล่นไม่ได้ซื้อของอะไรก็ <laughs> ขอให้ได้มาเดินเนาะ มันก็มีความสุขแล้ว มาคนที่รักคนที่รู้ใจอ่ะ When I come walk with my love, I always happy even I'm not shopping, I don't care. Okay? See, darling เจอ not yet. โอเค แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆ ก็จำไม่ได้แล้ว I don't remember for uh, our business phone want to buy cover but cannot remember for a model. I forget. It's okay, don't mind. Darling sir, not yet. See the dog? Oh, dog here. น่ารักไหมมีหมาด้วย คนที่รักหมาก็พาหมามาเดินนะ ดูสิ คนเยอะมากเลยอ่ะ ที่นี่นะ จะเป็น shop เล็กๆ มันเหมือนตึกอ่ะ มันไม่ได้เหมือนบ้านเราที่เมืองไทย เมืองไทยเนี่ย จะเป็นหยา เมืองไทยเนี่ยจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่ใหญ่ ใหญ่อย่างเดียว ขอให้ใหญ่ไว้ก่อนเวอร์ไว้ก่อนเมืองไทยเนี่ยเขาบอกเลย ที่เนี่ยเขาก็เล็กๆ นี่ดูสิเขามีมายากลน่ะ เดี๋ยวให้เงินเขาสักหน่อยรัก you have some some money for him. You see? Ah, you know ไหม This is, you see how they can do it? I I don't know. they they see ไหม you see ไหมทุกคนเห็นไหมคะไม่เห็นนะมันมันสูงอ่ะ ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะเนี่ยเห็นไหมเขาก็หาเงินหาทองอ่ะ เห็นไหมทุกคนก็หาเงินหาทองอ่ะดูสินู่นเขามีคนอยู่ข้างบนน่ะ คุณดูสิอ๋อไม่เห็นว่ะเดี๋ยวก่อนอยู่ตรง I cannot see honey จ๊ะอ่า you see เห็นไหมเห็นไหมเขาสามารถทำได้อ่ะ หาเงินหาทองอ่ะ เออ คนเราเนาะเห็นไหมใช้ความสามารถค่ะเขาใช้ความสามารถ ไม่ได้นั่งขอทานนะคะ ไม่ต้องนั่งขอทานค่ะ มีมือมีไม้ค่ะ มีมือมีเท้า อ้าว I cannot see downstairs โอ้เอาสิสามคนค่ะ คุณขา คุณขา คุณท่านผู้ชม คุณท่านดูสิ shake hand shake hand. Oh my God, unbelievable. See เขาสามารถทำได้นะคะสามคนหนึ่งนั่งสองสามอยู่ข้างบนค่ะ นะ ถ้าคนไทยเห็นก็เอาไปเป็นตัวอย่างนะที่ดี ยังไงก็แล้วแต่เนาะเออ วันนี้ก็มีความสุขจริง ๆ อ่ะ บอกไม่ถูกอ่ะ ไม่รู้ว่าจะลง YouTube ได้หรือเปล่า เพราะว่ามันยาวความยาวความยาวมันเยอะเกินไปหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะไม่รู้ทำไงได้ อ่ามีความสุขจริงๆเลยไม่เห็นอะไรแปลกๆเนาะเนี่ยโอเค ไงก็แล้วแต่แค่นี้แหละ ขอตัวไปก่อน จะไปเดินช้อปปิ้งซื้อของแล้วกูจะอยากซื้อกางเกงยีนแย่แล้วเมื่อไหร่จะถึงช็อปฉันสักทีบ๊ายบายนะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ตัวดิฉันทั้งสองคนน่ะ ก็มีความสุขมากเลยวันนี้อืม